สวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ที่ เคารพ สำหรับ เช้านี้ ช่วงสายๆนะครับ ช่วงเที่ยงๆแล้วพี่น้อง กับสวัสดีครับมาแล้วครับ เกษตรคนจน ขอรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ สำหรับ ตอนนี้นะครับเฮาก็สิได้พา พี่พาน้อง นะครับ รับชมนะครับเทิงเฮ็ด งานพี่น้องยังข้าวน้ำพืชผักยังมาแล้วนะครับเฮาก็ อยากนำเสนอส่วนต่างนะครับเวลาเฮ็ดงาน ก็บ่ได้นำเสนอให้พี่น้องรับชมนะครับสำหรับผู้ที่ เขามาเบิ่ง นะครับก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง จะเป็น เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ ก็ ขอ ต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามา แวะมาเยี่ยมเยียนทักทายเป็นให้กำลังใจ นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ พี่น้องทุกท่านชาวเกษตรชาวสวนช่วงนี้ บรรยากาศหรืออากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงเริ่ม แดดสิร้อนแดดร้อนแดดจัดแล้วพี่น้องบัดนี้ ความหนาวก็สิ กำลังสิผ่านพ้นไปนะครับ ที่นี่ต่อไปนี่ก็จะเป็นการปลูกพืชนะครับพืชผัก พืชไม้ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่ใช้ความสามารถนะครับเพราะว่าแห้งแล้ง แดดเผาไหม้นะครับหน้าร้อนก็ แสงแดดก็ร้อนแรงพี่น้องปลูกพืชผักก็เฮาก็ใช้ความพยายาม เป็นอย่างยิ่งแหละครับต่อไปนี้นะครับเพราะว่า ฤดูกาลหน้าร้อนนะครับเฮาปลูกพืชผักนี่ลำบากอยู่พี่น้องลำบาก สุดๆเลยล่ะนะครับเฮาก็ใช้ความพยายามทุกสวนทุกที่ นะครับก็เข้าไปเยี่ยมชมไปเบิ่งแยงนะครับให้กำลังใจ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็สิการปลูกพืชผักนะครับเฮาก็สิหา สรรหา พืชผักที่ ทนต่อความร้อนนะครับพี่น้อง สำหรับพืชผักชนิดใดที่ ทน ต่อความร้อนบ่ได้เฮาก็พยายามนะครับ พยายามอย่าเอามาปลูก ถึงปลูกแล้วก็บ่ได้ผลผลิตนะครับ สิพาพี่พาน้อง เป็นแนวทางให้พี่ให้น้องนะครับ ทุกท่าน สรรหานะครับสิ่งใดที่ เป็นประโยชน์เฮาก็หยิบยกมาเว้าสู่กันฟัง บอกต่อเล่ากันสู่กันฟังนะครับเพราะว่า ชาวสวนเกษตรทุกท่านนะครับ ก็เป็นเก็บความรู้และมีสาระ ทุกๆสวนนะครับเฮาก็ได้เบิ่งข้อแตกต่าง ทางสวนนั้นทางสวนนี้นะครับของเพื่อนๆพี่น้อง ก็ได้ ข้อคิดแล้วก็ได้ไอเดียแนวทางทุกสวนนะครับเพิ่นก็ หลายข้อคิดหลาย สติปัญญาก็เฮ็ดให้คนเกิดความฉลาดนะครับสำหรับชาวสวนทุกท่านก็ขอบคุณ พี่น้องเพื่อนๆชาวสวนเกษตรทุกคนนะครับที่ ได้นำเสนอ ทางสวนของเพื่อนๆ ก็ให้เขาเบิ่งเขาชมนะครับล้วนแล้วจะเป็นสาระมีประโยชน์ อย่างสูงนะครับเพราะว่า เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปพี่น้องเพราะว่าบางคนบางสวนเพิ่นก็เป็นเกษตรมือน้อยเฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นนะครับให้กำลังใจ เพราะว่าการ ที่ เป็นเกษตรมือน้อยอยากลองเฮ็ดอยากลองทำ นะครับ ก็ ส่ำภูเขา นะครับ ส่ำเส้นผมบังภูเขานะครับ เพราะว่าเฮาก็พยายาม เปิดมุมมอง นะครับเปิดมุมมอง หรือว่าเปิดโลกกว้างให้แก่พี่แก่น้องเพื่อนๆชาวเกษตร มือใหม่มือเก่านะครับมือใหม่ ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากทำเฮาก็ล้วนแล้วแต่สิให้สาระนะครับ ให้ประโยชน์นะครับก็เชิญชวนเขามารับชมนะครับอันใด ที่สามารถ หยิบยกนะครับเป็น แนวทางระแบบอย่างนะครับ พอผมถ่ายทำนำเสนอผมสิเบิ่ง ผมสิเน้นนะครับเป็นการเนื้อหาเป็นเนื้อหาในการเว้า นะครับ เนื้อหาเนี่ยข้อมูลเนื้อหาคือภาคปฏิบัติของเราได้ปฏิบัติได้แล้ว เราก็เลยเอาข้อแตกต่างหรือเนื้อหาก็คือหมายความว่าความ เป็นไปความคิดเห็นหรือ ที่เราได้ ผ่านมาแล้วนะครับ ผ่านพ้นมาด้วยดีก็เลยอยากให้พี่น้องรับชมหรือเป็นฟังเป็นสาระนะครับสำหรับพืชผัก หลาย สวนหลายสวนเพิ่นก็ได้ ลงโซเชียลนะครับช่อง ทางนะครับเปิดการมองเห็นเฮาก็ได้เยี่ยมชม นะครับสำหรับพี่น้องปองไปพ่อแม่ ทุกท่านนะครับการเฮ็ด สวนน้อยๆเนียนๆนะครับพี่น้อง เฮ็ดน้อยๆเนื้อๆเฮาก็ อยากให้พี่น้องเน้นนะครับเน้นว่าอันตรายนะครับพี่น้องการเฮ็ด สวนหย่อม เฮ็ดหลาย มันเมื่อยนะครับพี่น้อง เฮ็ดน้อยทรงสิมีเฮ็ดหลายเป็นหนี้ซ้ำนะครับเพราะว่าการเฮ็ด บ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็คือกันครับเฮ็ดไร่เฮ็ดภูเฮ็ดธุรกิจแนวอื่น เฮา ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปดีกว่านะครับ เฮ็ดน้อยๆค่อยศึกษา หาประสบการณ์ เปิดช่องทางเปิดโอกาสให้ตัวเองค้นคว้าสักก่อนพี่น้องค่อยเปลี่ยนค่อยไปเฮาอย่าก้าวไปแห้งนะครับ สำหรับการปลูกเฮาก็ปลูก เอามาให้พี่น้องเยี่ยมชมนะครับเกษตรมือใหม่ คือวิธีการปลูกเฮาก็ปลูกไปนะครับสำหรับ ต่อไปนี้นะครับหน้าฮ้อน พืชผักชนิดใดสิสามารถสิปลูกทนความแล้งเฮาก็ปลูกชนิดนั้นชนิดนั้นนะครับพี่น้องสำหรับพืช ที่มีความอ่อนแอจะเป็นผักสลัด ที่ใบอ่อนๆนะครับ เป็นสลัดเฮาก็ ผ่อนลงนะครับคือการปลูกช่วงนี้ นะครับเพราะว่าแดดแสงแดดจ้า บางท่านเพิ่นก็มีทุนมีฮ้อนเพิ่นก็ใช้ผ้าสแลมกั้งหรือเฮ็ด โรงเรือนนะครับแต่เฮาเฮ็ดแบบ ง่ายๆนะครับเฮาเฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้อง บ่ได้ยุ่งยากอิหยังสำหรับคลิป หรือช่วงนี้ก็ข้าวน้ำ พืชผัก พาพี่น้อง รับชมรับฟังนะครับ เป็น ประโยชน์หรือว่าเป็นประโยชน์พี่น้องกับพิจารณานะครับพิจารณาในการรับชมเพราะว่า ทางสวนของผม นะครับก็บ่ได้ถึงกับหรูหราเวอร์ว่าอิหยังดอกพี่น้องคือผม บอกกับพี่กับน้องทุกท่านทั่วไปนะครับ การให้พี่ให้น้อง นะครับ ก็เฮาให้ไปแล้วก็เฮาก็บ่ได้หวังอิหยังแก่เฮาก็อยากให้ แก่ผู้ที่ อยากเฮ็ดอยากทำนะครับสำหรับผู้ที่เพิ่นบ่มักเฮ็ดมักทำก็ เลื่อนผ่านก็บ่เป็นหยังนะครับ ก็ขอให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยงนะครับรับชมเบิ่ง นะครับเกษตร น้อยๆ แน่นๆนะครับเฮาก็เฮ็ดให้เป็น เกษตรหมุนเวียนได้นะครับเฮ็ดให้เป็นพื้นที่ที่ ให้มีอยู่ในกินนะครับพื้นที่สีเขียวขจี นะครับพี่น้อง ช่วงนี้แดด แห้งนะครับแดดกล้า ภาพก็บ่ สดสวยคือช่วงเช้าเลยพี่น้องเพราะว่าผม โอ้งานผมหลายนะครับพี่น้องเพราะว่าเฮาเฮ็ดสวนคือผมเฮ็ดสวนนี่ก็ใช้แค่เฮ็ดกันแค่2คนนะครับ เฮ็ดกันแค่2คนกับแม่บ้านนะครับบ่ได้ใช้แรงงานพี่น้องเฮาเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดแบบ บ่ได้ซีเรียสนะครับการเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไปนำ นะครับแบ่งเวลา แบ่งงานนะครับพี่น้อง สำหรับการ ให้น้ำก็ให้ไปเรื่อยๆหลายคนหลายท่านก็ได้ถามเข้ามานะครับเป็นน้ำ ประปา บ่ได้พักน้ำนี่ก็รดพืชผักได้อยู่บ่ว่าซั่นเพิ่นว่า นะครับอันนี้ก็ให้นะครับ ให้ ตอบคำถามนะครับสำหรับน้ำประปาสารคลอรีน รดผักได้บ่ได้คือกันพี่น้องได้คือกันนะครับ ผมก็บ่ได้พักน้ำเพราะว่าผมก็รดไปเลยนะครับ ตามความเป็นจริงเราก็ต้องพักน้ำแต่ เราสิไปพักน้ำ นะครับมันเป็นน้ำประปาครับบ่แม่นน้ำ บ่อเฮาเจาะนะครับ ตามหลักการก็ต้องพักน้ำนะครับแต่เฮา ก็ บ่ได้พักก็คือหดไปเลยเวลาบ่หลายนะครับ ถามว่าปลูกพืชผักได้ผลบ่ก็ได้ผลคือเก่านะพี่น้องงามคือเก่าให้ค้าได้ขาย ได้ มาเอามาแบ่งปันให้พี่น้องเบิ่งรับชมนะครับสิ่งใดที่ เป็นประโยชน์นะครับ เทิงเฮ็ดงานพี่น้อง ภาพ บ่นิ่งปานใดขอโทษขออภัยนะครับผู้ลางคนก็เพิ่นก็ว่าเสียงเบาเสียงค่อย บางเทื่อบางทีก็ ลืมเปิดเสียงพี่น้องนะครับขอโทษขออภัยสำหรับ การปลูกนะครับช่วงนี้เขาจะปลูกเน้นปลูก มะเขือกับบักพริกพี่น้องมะเขือบักพริก ในช่วงฤดูกาลหน้าแล้งอากาศร้อนคือปลูกเขือ นะครับมะเขือหรือพริก ปลูกลงไปครับมะเขือเทศก็ได้คือกันเป็นพี่น้องมะเขือเทศนี่ก็ช่วงนี้ หน้าแล้งต่อไปนี้ครับคือพืชผัก เป็นค่านะครับอยากให้พี่น้อง ชาวเกษตรนะครับเพื่อนๆเกษตร เฮ็ดนะครับอยากให้เฮ็ดอยากให้ทำเพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้ง พืชผักสิเป็นราคานะครับสิเป็นราคาพี่น้องก็เฮ็ดไปครับสำหรับ ช่วงว่างหันที่ผ่านมานะครับมกราเดือนมาผ่านมาสิผ่านมาแล้ว นะครับพืชผัก มันหลายครับคือคนปลูกได้หลายนะครับช่วงฤดูหนาวแล้วที่นี่ เฮาปลูกลงไปครับช่วงนี้ เป็นเงินแท้แน่นอนพี่น้องฝาก FC พี่น้องเพื่อนฝูง นะครับชาวเกษตรรู้จัก การ ปลูกการฝังเพราะว่า ช่วงฤดูกาลช่วงใดสิเป็น ของเฮาสิมีค่าของเฮาสิได้ราคานะครับก็ต่อจากนี้ไปแล้วพี่น้องเริ่มปลูกเลยครับ จะเป็นกะเพราจะเป็น อีตูไทยอีตูลาวเฮาก็ปลูกไปครับ ปลูกไปขึ้นช่าย แตงโมแตงข้างปลูกน้อยๆ ค่อย ปลูกซับแซมแจมกันไปนะครับซับแซมแจมกันไปเฮาก็เฮ็ด ให้ มันมี ได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เฮ็ด แบบพอเพียงนะครับคำว่าพอเพียงก็คือเฮ็ดแบบเพียงพอแล้วพี่น้องเฮ็ด ส่ำเฮามีนะครับเฮามี ส่ำกำลังเฮาได้เฮ็ดได้นะครับฝาก FC เพื่อนๆชาวเกษตรผู้ที่ถามไถ่เข้ามานะครับอยากได้ ด้วยใจนะครับ ที่เฮาเอามาให้พี่น้องนะครับการ ปลูกการฝังการปลูก รักษาพืชผักรักษาพืชไม้ ผมก็พยายามให้สาระแก่พี่แก่น้องนะครับปลูกจั่งใดจั่งสิได้หมากลูกสวยงาม ให้ผลผลิต ได้ หมากหลายหมากดกนะครับคือ เน้นๆทางสวนของเฮาก็เอาการเฮ็ดการทำนะครับเฮาก็เฮ็ดอยู่ ไปตลอดนะครับคือบางท่านเพิ่นก็ถามเข้ามาว่า คือมีของขายอยู่ตลอด นะครับเพราะว่าอยู่นี่ ส่วนมากเฮาสิขายก็ออกขายคู่มื้อนะครับพี่น้องนอกจากมื้อใดเมื่อยพี่น้องเพื่อนฝูง มื้อใดเมื่อยก็สิพักนะครับเพราะว่าเฮา การ ส่งออก เฮาก็ต้องให้มีแนวขายคู่มื้อแหละพี่น้องเฮาก็ต้องให้มีรายได้ ทุกวันนะครับ เพราะว่าเฮาได้มาเฮาก็มาต่อยอด หามาเติมปลูกไปคู่มื้อคู่มื้อแหละครับเพราะว่าการปลูก นะครับเฮาก็ต้อง หากเขาออกขายแล้วเราบ่ปลูกลงไป มันก็หมดนะครับ คือเราต่อไปเราก็บ่มีของขายคือปลูก เยอะๆกันไว้นะครับ จะเป็น บักบวบนะครับ คะน้าเห็ดหอม สำหรับคะน้า ต้นเหี่ยวเราจะปลูกพี่น้องเราปลูกคะน้าเห็ดหอมนะครับ กินง่ายกรอบดีหวานพร้อม นะครับรับประทานทุกคนใส่ผัดใส่แกงใส่ผัดใส่มัน สำหรับมะเขือ นะครับมะเขือยาวเนี่ยก็ได้ออกแล้วพี่น้องเริ่มออกจำหน่ายแล้ว มะเขือเทศ หน่วยใหญ่ๆก็ได้จำหน่ายแล้ว นะครับเฮากับปลูกแนวใหม่พี่น้องปลูกลงไปโดยช่วงนี้กำลังปลูกมะเขือ นะครับมะเขือมะพริกกำลังเริ่มนะครับ โซนทางนั้นก็ กำลังสิออกดอกนะครับทางได้ผลผลิตไปแล้วพี่น้องได้ผลผลิตไปหลายอย่างแล้ว นะครับเฮาก็ค่อยหมุนเวียนต่อเติม ไปเรื่อยๆนะครับการ เฮ็ด เฮาจะเฮ็ดให้สะดุดนะครับเฮ็ดให้สะดุดคือว่า เฮาก็อยู่บ่ได้นะครับเพราะว่าส่วนต่าง ทางสวนของเฮาช่วงนี้ก็เข้าน้ำ ให้พืชผัก <coughs> นะครับ แดดร้อนแห้งอยู่ดีพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ก็ ให้พี่น้องรีวิวรับชมนะครับ เล็กๆน้อยๆผมก็เทิงเหตุงานนะพี่น้องก็ขอโทษขออภัย กับพี่กับน้องก็นำมาเสนอให้พี่ให้น้อง รับชมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ